ช่วงนี้มันก็ใกล้ตรุษจีนแล้วเนาะ
เดี๋ยวมันเอาอะไรมาใกล้วะเนี่ย
แล้วพอดีว่าพี่ตังเยอะด้วยสิ <laughs> งั้นก็ได้เวลาแจกอั่งเปาโคตรอภิมหากาพย์อั่งเปายัดหน้า
พี่ครับ <laughs> ไม่อยากได้แล้วอ่ะ
มึงเชื่อกูเถอะถึงมึงไม่อยากได้มันก็ยัดหน้ามึงอยู่ดีอ่ะ
อ้าวสวัสดีจ้าหนูเทวอั่งเปามาแล้วจ้า
ผมนี่รีบดันออกเลยครับไม่ทัน
มึงไม่ต้องให้อั่งเปากูแล้วล่ะมึงเผากงเต็กมาให้กูเลยดีกว่าปอหลอกงเต็กคือสกุลเงินสกุลหนึ่งที่เราจะใช้เผาไปให้ญาติผู้ล่วงลับไปแล้วใช้อยู่กันเยอะเลยนะฮะสนใจเอาอั่งเปาไปกินไหมจ๊ะลิง
เจี๊ยก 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 มาเอ้ยอั่งเปาเยอะแยะในซองมี20
อ้าวหนูเทวเข้ามาลึกขนาดนี้ก็อั่งเปายัดหน้าไปทีหนึ่งอะน้องจ๋า
อย่านะ
นอนยิ้มมีความสุขเชียร์
กูตาย
เข้ามาตรงนี้สิมีอั่งเปาดีๆรออยู่นะก็อั่งเปายัดหน้าไปทีหนึ่งโอ้โหหนาไปไหนเนี่ยอั่งเปาตามไปติดๆแต่เป็นอั่งเปาปัจจัยเล็กนะซองละ 20เอาไปเอาไปเอาไปสวย
เฮ้ยดึงวิญญาณ ดูดวิญญา ณกูไปแล้วเว้ย ว้าว เย้ อย่าทำแครี่กู อย่า อั่งเปาบ้านไหนไว้ได้เจ็บชิบหายเลย
แล้วประเด็นคือปฏิเสธไม่ได้ด้วยนะ
อยากกลับบ้านแล้วอะไรนะอยากได้อั่งเปาเหรอ
ฮะอะไรเดี๋ยว
ก็ไม่บอกดีๆว่าอยากได้อั่งเปา จาดเงาไอ้กูบอกว่ากูอยากกลับบ้าน
กูว่าไอ้นี่เป็นโรคอั่งเปาขึ้นสมองแน่นอนน่ะ
ดิจิตอล
ใครมันมาเดินดิจิตอลแถวนั้นวะเนี่ย
อั่งเปามาแจกแล้วจ้า หวัดดีครับเทวอั่งเปาอร่อยไหมคะ
น่ากลัว
ตอนนี้ผมกำลังรอแจกอั่งเปาลิงอยู่ครับเดี๋ยว
เจี๊ยกเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอันตรายอันตราย
เด็กรู้ดิเอาอั่งเปาไปกินเอาไปเอาไปสวยฉันละเกลียดเด็กเซนส์ดีแบบเธอจริงเลย
เจี๊ยก มาเฮ้ยทีแรก20ตอนนี้อั่งเปาซองละ5 บาท
อ้าวไอ้แวนมึงถังแตกเหรอเนี่ย
อั่งเปาจ้า
มาเอ้ยเหรียญ5เข้าหัวกูเลย
เอาน่าก็แจกคนก่อนหน้าไปหมดแล้วตอนนี้โบเบ๋ในกระเป๋าตังค์แทบไม่มีสักบาท
อ้าวก็ไม่บอกว่าไม่มีตังค์แล้วทำไมไม่ไปยืมซาต้าล่ะซาต้ารวยนะรวยแต่เขือ
มาจ้ามาแล้วอั่งเปาซองสุดท้ายแล้วหวัดดีครับเท
จะ โอ้โหโอ้โหเย็ด
นอั่งเปาซองสุดท้ายแล้วรับไปทีสวย
จัด
หมดตู่แล้วตอนนี้
อ้าวแล้วถ้าไม่มีเงินใส่อั่งเปาแล้วจะเป็นไงต่อ
แล้วก็แพ้แบบ happy เพราะผมเป็นผู้ให้รู้สึก happy มากเลยอ่ะโอ้เหรอ happy ที่หน้ามึงสิโอ้โหอั่งเปาได้แจกเหลือเกินรวยมาแต่ไหนฮะสัตว์กูยักกูไม่อยากจะพูด
happy ที่หน้ามึงสิอั่งเปายัดหน้ากูตุ้มตามตุ้มตามโอ้โหกูตายกี่รอบถามกูบ้างไหม พูดแล้วก็ลากมาตบกลางสี่แยกซะเลย
โอ้โหแลดูแต่ละคนรักผมมากเลยนะซาบซึ้งมันกินเข้าไปถึงจิตใจเดี๋ยวมาแจกใหม่นะครับ
ไม่ต้องอะกูเกรงใจ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพักเรื่องอั่งเปาแป๊บหนึ่งโจ๊กมันออกของบ้าอะไรวะเนี่ย